สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะวันนี้เราพามากินอะไรคะ
แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค
ว้าว
ว้า วข้าวเหนียวกองใหญ่ๆคือเก่า
นี่ ถาดใหญ่ๆพี่น้อง
พูนะ
โอ้
พูนกอง
แซ่บน้ำแหละ
ข้าวเหนียวกันหนึ่งเองตัวละ
หอมหอม
หอมห่วยห่วย
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้
กองเขาสิตีร่างกาย ปากลีลามัน
ปาด มันหลายปานนี้แต่รถปาดโถ
กินสิบเฮียน
อันนี้ไม่หิวนะคะ วันนี้ยิงรถจัดเต็มนะคะ
สุดตัวน้อง
ลำบากปะคะ
แล้วพอเขาซื้อคอ
ผักงามๆ ไม่มีน้ำพริก แกงอ่อนๆ
หิวเขาพี่น้อง ขอตั้งตรงนี้แล้วกันแล้วไม่ตีลังกา
เมื่อกี้แก้วน้ำก็ตีลังกาไปแล้ว
เมื่อกี้แก้วน้ำก็ตีลังกาไปแล้วเตะไว้เหมือน
อดกินเลย
สาเหตุมากอยากกินหวาน
สุดยอด ครับ
ขอกินน้ำไหมคะ
ทุกคลิป
อย่าง
กินน้ำทุกคลิป
กลืนมาลงอ่ะ
ตั้งจะเอาอะไร
เขากวางยังไง ได้มะขามเนี่ย คือให้อ้วนๆมา
หมดละ
เออตู้เย็นแล้วพอพี่น้อง
เมนูบ้านๆ อืม อืม
อืม
อืม นี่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 
อืม
อืม
มันเขายังก้นไปเปื่อยอยู่
นึ่งข้าวแบบเร่งด่วน
ตั้งกล่องปุ๊บมาหิวคนนะ ตั้งว่าเสร็จเริ่มหิวแล้ว
อืม ขาดไข่เจียว
อืม
อันนี้ทำมาเบอร์
บอกแบบนี้อย่ามาโซ่พี่น้องนะ
28 บาท หม้อน้อยมันคนยาก
อันนี้ก่อน
คน
อ๋อ
ได้ยินว่าอะไรคะ
ขน
อืม
ลูกโดดพี่น้อง นั่งเลิกงานมานะก็จะไปถ่ากลับมาก็ได้กินรถ อืม
ยัง
ลูกโดดชุดจวดอะค่ะ
แสบท้องเลยลูกโดด เขาเรียกพริกอะไรพริกกะเหรี่ยงเหรอ
อืม แล้วลูกโดดแล้วลูกระเบิดเนี่ย ไม่ขาดหรอวะอืม
อืม
เข้ากันก็ได้ก็ข้าวเหนียวนะ
ผักปลอดสารเลย
อืม
ฉันไปซื้อนอนยังไก่ด้วยเยอะด้วยเยอะอยู่
เอาบ่มีหนอนก็บ่ซื้อนะ
อืม
บ่มีหนอนก็บ่ซื้อเพราะว่ามันบ่ปลอดสารพิษ
อืม
อืม
เมื่อก่อนอะ <coughs> ไม่เคยกินเลยนะไม่เคยคิดที่จะซื้อมากินด้วยหนังวัว
หนังมา
อืม
แล้วมาก็ซื้อมากิน
มันแซ่บ
ใครบอก
อ๋อก็กินเองอยู่แล้ว
เขาพาเธอกินไหมมา คันเธอได้กินนั่นแกงใส่ขาคอง่วนน่ะแห้งแซ่บมันจะเป็นเอ็นอ่อน มันแซ่บ
ไม่หยัง
อืม แกงขี้เหล็กเนี่ย เราบอกแม่ห้ามไม่ถ่าย เอาขาวัว ตรงข้อเท้ามัน เผาดีๆแล้วก็ไปต้มแล้วก็มาแกงใส่ ลูกโดด
ตอนนั้นรถ ทำอะไรนะ จีเหรอหนังบัวจีเหนียวอันนี้ไม่เหนียว
เขาหรือเขาจีไม่เป็นไม่รู้ หัว มันได้บักหลายเนาะ
อยู่นี่ได้นิดเดียวเองอะ
เราไปเขาซื้อมาเขาซื้อมาฟิตไปหลาย
พริกโดดแบบ
โอ้ ไปจ้าพี่น้องมานี่สำหรับ แกงผักขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์โค แซ่บค่ะอีหลีลูกโดดกระจวดจ้า จ้าสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในเด้อจ้าแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เขียนได้แค่นี้